นี่คือวิวัฒนาการเครื่องบินขับไล่ตระกูล J ของจีน J-5 จุดเริ่มต้น ก๊อปปี้ MiG สิบเจ็ด จากโซเวียต แต่คือก้าวแรกของอุตสาหกรรมการบินจีน J-6 เครื่องบินที่สร้างจำนวนมากที่สุดของจีน ยิงถล่มได้ดูเดือดในยุคสงครามเย็น J-7 ซูเปอร์โซนิกตัวแรก เร็วเหนือเสียง สร้างชื่อจีนในตลาดส่งออกอาวุธ J-8 Interceptor ขนาดใหญ่ พัฒนาของตัวเองจริงจัง สกัดกั้นศัตรูระยะไกล J-10 จุดเปลี่ยน ขับไล่ multirole ผลงานแท้ของจีน เทียบชั้น F-16 ได้เลย JH-7 นักฆ่าเรือรบ fighter bomber ที่เกิดมาเพื่อโจมตีทะเลและภาคพื้น J-11 ก๊อป เอส ยู ยี่สิบเจ็ด ก่อนดัดแปลงเองจนเป็น J-11 บี ขับไล่แถวหน้าของ PLAAF J-15 เจ้าแห่งเรือบรรทุกเครื่องบิน คล้าย เอส ยู สามสิบสาม แต่ติดอาวุธจีนเต็มพิกัด J-16 multirole ขนาดใหญ่ เรดาร์ AESA บวกอาวุธนำวิถีรุ่นใหม่ คู่แข่งตรงกับ เอส ยู สามสิบ J-20 Stealth ขับไล่รุ่น ห้า ของจีน เทียบชั้น F-22 ล่องหน เข้าตีแบบเงียบกริบ J-31 Stealth รุ่นเล็ก ออกแบบเพื่อส่งออก และอาจเป็นอนาคตของกองทัพเรือจีน จากก๊อปปี้ MiG สู่สเตลรุ่นที่ ห้า จีนแสดงให้โลกเห็นแล้วว่าพวกเขามาไกลแค่ไหน